ฮะ
เดินไปนี่อ่ะ หนึ่งสอง สวัสดีค่ะ
ดูทางด้วยนะคะคุณ เอ้า เต้นอีกต่างหากอะไรก่อน อะไรก่อน ยายตาถึงกับงง งงแล้วงงอีก แม่มีสาหร่ายแล้วต้นข้างในข้างล่างเนี่ย
อันนี้ก็แสดงว่ามันตื้นอยู่นะ ตื้น
จ้ะ
ปลาเร็ว เดี๋ยว ตัวยายเต้นปล่อยปลาเลยจ้า
ปล่อยในระยะสูงเหรอยาย
จ้า
เอาพี่เจอให้แม่กวนอิมด้วย
ปลากันเร็ว